ให้พูดไหมพี่อ๋อ พูดอะไรเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวสามสี่เอ๊ะโอเคไทยราเมงค่ะเดสกาโออิชิเดสโย สามยาคุเอนเดส บอกแล้วพี่อายเขา
เป็นไงฮะขายดีไหมครับวันนี้
ไม่ทราบค่ะเพิ่งมานู่นคนนู้นค่ะ
จะบอกให้ครับคนนี้เป็นคนที่สวยที่สุดนะครับในเต็นท์ของเราวันนี้
อ๋อ อ๋อสวยที่สุดในเต็นท์
เออ ไทยราเมงเดส いかがですか
ฮะตายแล้วเดี๋ยวบ้านเลยหลุดเหรอ
อ่าให้
เฮ้ยนกนกนกเออ
กินเอง รับไปเลยตัวแทนไม่เป็นไรใครก็ได้
ありがとうございますยังไม่ใส่กันเลย
อ่ะแล้ว ไม่เอาเลยไม่เอาเลย โฆษณาหน่อยสิ
อร่อยมากครับผมทำเอง
แบงค์หมื่นมีทอนไหมครับ
ได้ดู
ว่า เดี๋ยว คิว ซี ตก อร่อยนะคะ พรีเซนต์ค่ะ present อร่อยสุด อร่อยใช่ไหมคะ หนูคิดว่า คิดว่าคิดว่ายังไม่ได้ทาน
อ้าวไม่กินก่อนนะ
おいしいですか？
おいしい。
うまいんだけど。
うまい。
うまい。うまいうまい。
うまいうまい。何がラーメンはどうですか？ラーメン。
ラーメン
やばい。
ラーメンおいしい。
神秘的すぎる。ไม่ถ่ายพ่อค้าเหรอครับ
ถ่ายแล้ว
วิดีโอนี้วิดีโอ
เสียศพเดี๋ยวนะ
สาคูไหมครับสาคูสาคู
กินไปด้วยอยากกินไหมขอบคุณมากค่ะ
อะไรอร่อย
อร่อยทุกอย่างค่ะ
ทาปิโอกาสาคู
อร่อยมากเลยค่ะ